Pop it, like I really should. I'm up on your mind, feeling pretty good. Don't stop it, bitch you in my way. Thank you so much, oh wow, okay.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่อีกแล้ว คลิปนี้ก็มาดูมีความจัดเต็มนะฮะ มีปั้นเป็นสองปั้นด้วย วันนี้นะ อย่างที่บอกว่าหน้าของเราดูสิแบบว่ามันขาดอะไรนะฮะ คือทุกอย่างครบแล้วดูตา เออ ตาครบทุกอย่างครบแก้มครบไฮไลท์ครบขาดปากวันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าตัวลิปสติกเลยนะจ๊ะ คือที่ผ่านมาเนี่ย เราพูดถึงลิปสติกเยอะมาก แต่วันนี้ได้ไปลองตัวหนึ่งซึ่งเฮ้ยนางดี ราคาดีนะฮะ ที่สำคัญเจ้าของนางก็แซ่บเหลือเกินนะ กับลิปตัวนี้เลยฮะ Gigzy นี่ Gigzy นะฮะ มีทั้งหมด ห้า สีนะ ตัวนี้อย่างที่บอกเดี๋ยวพูดถึงเรื่องราคาก่อนเลยว่า ราคาตัวนี้นะฮะอยู่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะจ๊ะ แล้วที่สำคัญคือมีทั้งหมดอยู่ ห้า เฉดสี ซึ่งเป็นสีที่สามารถอ่ะพี่กับหัว ที่สามารถใช้ได้ทุกวัน อืม สามารถใช้ได้ทุกวัน แล้วก็คือมีแล้วก็ครบแล้วอะเพราะมันเป็นแม่สีทั้งหมดเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นแดงตัวนี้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 เนี่ย ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะ เดี๋ยวพี่หยิบมาสักแท่งหนึ่ง matte กึ่งไม่ matte ก็คือเป็นเนื้อครีมด้วย แล้วก็ไม่ครีมด้วยแต่ทาไปเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่ matte แต่ปากของเราเนี่ยจะไม่แห้ง แล้วที่สำคัญตัวนี้นะฮะที่บอกว่าแตกต่างจากลิปสติกตัวอื่นเลยก็คือมีไลโคปีน ใครนะที่กลัวว่าไลโคปีนเนี่ยคืออะไร ไลโคปีนคือสารสกัดจากมะเขือเทศ ใครที่ทาลิปแล้วกลัวปากดำปากไม่ชุ่มชื้น ปากดูแห้ง ปากดูกรัง ไลโคปีนตัวนี้จะช่วยทำให้ปากของเราเนี่ยคือปรับสีของปากเราจริงๆ เป็นตัวบำรุงที่ทำให้ปากของเรานั้นมันชมพูขึ้นด้วย แล้วดูเม็ดสีนะพี่จะให้ดูอ่ะเดี๋ยวพี่เกลี่ยให้ดูอีกรอบนึง เม็ดสีของมันเนี่ย แน่นมาก ใครที่มีปัญหาว่าทาลิปไปแล้วมันไม่กลบปาก มันทาแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมปากเรารู้สึกว่าทาแล้วสีปากมันไม่กลบไม่อะไรเลย ตัวเนี้ยจะบอกเลยว่าสามารถกลบสีปากได้แน่นมากก็คือได้มิด เพราะว่าเม็ดสีที่อยู่ในลิปเนี่ยมันแน่นมากๆ ด้วยราคาประมาณนี้แต่พี่คิดว่าด้วยราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาท แต่คุณสมบัติเนี่ยจะบอกว่าเทียบกับลิป counter brand เลยนะ มาเดี๋ยวพี่ทาให้ดูสีหนึ่งดีกว่านะฮะ เดี๋ยวพี่วันนี้พี่จะหยิบสีนี้มา สีนี้มานะฮะ Funky Nude นะฮะ ตัวนี้เป็นนูดที่สวยเจ้าสาวก็ทาได้แล้วก็แบบว่าแม่นั้น แล้วจะบอกว่าเนี่ยปากพี่เป็นคนที่แบบทาลิปไปแล้วเป็นคือคนที่แบบปากแห้งมากๆเลย แต่ตัวเนี้ยจะขอบอกว่าไม่ทำให้ปากเราแห้งเลยนะ เดี๋ยวทาให้ดูนะฮะ
Pop it. See me on your screen.
นะฮะเบอร์ศูนย์ห้า Funky Whiskey นะเห็นไหม สีสวยแล้วแบบจะบอกว่าปิดปากแน่นมากแล้วใครที่บอกว่าจะต้องเติมระหว่างวันจะบอกว่าเจ้าตัว Gigzy ตัวนี้นะฮะไม่ต้องเติมระหว่างวันเลยเพราะว่าเราทาไปเนี่ยมันอยู่ได้เช้ายันเย็นกันน้ำกันเหงื่อและที่สำคัญทาไปเห็นไหมว่าร่องปากของเราใครที่แบบว่าปัญหาว่าปากแห้ง ปากแห้งจริงๆร่องปากแตกอะไรอย่างเงี้ยทาตัวนี้ไปไม่แห้งแน่นอนเพราะบางตัวเนี่ยแห้งจนปากแตกปากเป็นเลือดเลย แต่ตัวนี้ไม่เป็นนะฮะแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่แนะนำนะ ส่วนแต่ละสีเนี่ยทาออกมาแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูทิ้งท้ายคลิปนี้เลยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะฮะสำหรับคนที่อยากได้ลิปวันนี้พี่เอามาแจกด้วยสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะฮะรับไปเลยนะลิปสีละสองวีคือได้ไปทั้งหมด สิบ แท่งพี่แจกทั้งหมด สิบ แท่งสีละ สอง แท่งเท่านั้นเพียงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้พร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้ลิป Gigzy ตัวนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากได้สีไหนอะไรยังไงเม้นบอกข้างล่างนี้เลยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แคปหน้าจอมาด้วยใครนะฮะอยากสั่งซื้อเจ้าลิปตัวนี้นี่ add ไลน์ไปได้เลยนะฮะที่ไลน์ข้างล่างนี้พี่ทิ้งไว้ให้แล้วนะตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะก็สั่งได้เลยนะใครเป็นช่างแต่งหน้าหรือว่าใครเริ่มแต่งหน้าควรมีลิปดีๆพกติดไว้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่พี่นะฮะแนะนำแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยชอบและใช้จริงๆนะคือเจ้าลิป Gigzy นะจ๊ะดูนี่ห้าสีห้าสี มีแต่สีสวยๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูเพราะฉะนั้นเราไปดูท้ายคลิปนะจ๊ะ
Want me to be?
ไป
I don't know. Okay. I don't know. I D K. I don't know. What's really good? What you want me to be? I don't know. Okay.